ทุกคนทุกคนอาจจะงงใช่ไหมว่าพี่ซีตอนนี้อยู่ที่ไหน ไม่ไกลไม่ไกลกับห้วยขวางบ้านพี่ซีอีกแล้วค่ะครับตอนนี้พี่ซีอยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์ใจกลางพระรามเก้าที่เพิ่งเปิดใหม่อลังการมากทุกคนค่ะทุกคนจำได้พี่ซีเคยมาหนึ่งครั้งเนาะนี่เลยค่ะกับภาพครั้งก่อนพี่ซีได้มาแบบกินไปหลายร้านมากคืออิ่มหนำสำราญมาก รอบนี้คือแบบว่าด้วยความที่แบบใน TikTok เป็นกระแสหลายร้านเยอะมากๆพี่ซีก็เลยแบบ มาอีกหนึ่งครั้งค่ะก็คือมาตามกินเลยค่ะว่าแบบว่า ร้านต่างๆนี่ก็จะที่สุ่มมาสักเออสี่ห้าพี่ซีก็คือแบบว่าได้นำสมาชิกใหม่มานะด้วยความที่แบบว่าเออคุณฮานอยเอยคุณชะเอมเอยก็คือไม่ว่างเลยพี่ซีคือร้องไห้หนักมากแบบว่าโอ้โหตอดยอนมากแล้วก็ ใครอีกนะคุณแตงกวาเอยคุณพลอยเอยก็คือ หายจากวงการบันเทิงไปแล้วด้วยความที่แบบว่าช่วงนี้ติด ติดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะก็คือหายไปแล้วด้วยความที่แบบว่าสามีเขาแบบว่าใส่มาตรฐานยูโรไปเนาะก็เลยแบบ ติดผู้ชายไป
ไม่เป็นไรค่ะ ช่อง YouTube ของคุณพี่ต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะคือคุณโต๊ดค่ะตอนนี้เขาได้ย้ายมาอยู่
ชื่ออะไรคะโต๊ดครับพี่โต๊ดตอนนี้พี่โต๊ดก็คือแบบว่าได้มาจากพระรามสองเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้พี่โต๊ดมาอยู่แถวไหนเนาะ
ใกล้ๆกับพี่แล้วค่ะเราไปเจอเขากันไป
ลาดพร้าว
ลาดพร้าวแบบใกล้พี่ซีสุดสวยค่ะเพราะว่ามาเจอพี่ซีคือจะไม่เหงาแน่นอนเพราะพี่ซีก็คือพาไปกินนู่นกินนี่ตลอดแต่ว่าเหมือนเดิมฐานะทางบัญชีคืออะไรคะโจรค่ะอุ้ยตายแล้ววันนี้ปากพี่ซีซิดมากไม่ได้แบบว่าเติมปากเติมสีกับทุกคนกับวันนี้พี่ซีแบบเน้นแบบเอ่อออร่านะแบบธรรมชาติแบบสาวเกาหลีนิดนึงก็แบบต้องขออภัยนะคะปากซีดอาจจะจำพี่ซีว่าพี่ซีคือแบบสโลแกนสาวปากแดงเนาะเปเน็ตก่อนนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้โควิดเราก็ยังมีอยู่นะตอนนี้พี่ซีก็คือเดี๋ยวให้พาพี่โต๊ดมากินเลยนะแต่แถวจ๊อดแฟร์เนาะเราก็จะไปดูกันว่าด้านในมีอะไรกินกันบ้างวันนี้พี่โต๊ดก็คือแบบเตรียมท้องหรือยัง
Okay. Okay.
เต็มแล้ว
เตรียมแล้วคือหิวมาก
ท้องว่างแล้วรอพร้อมพร้อมทานเลย
Okay.
พร้อมทานเนาะเราก็จะไปสุ่มประมาณสักโอ้สี่ร้านห้าร้านเบาๆมากินแบบกรุบกริบสองคนก้าวข้าวใน
อยู่มาก
TikTok มันโอ้โหร้านคือแบบแต่ละร้านคือว้าวมากน่ากินน่าทานทุกร้านเลยเนาะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าพี่โต๊ดขับไปค่ะ
เยอะ
กับร้านโคตรมันค่ะ
หกโมง
ตอนนี้พี่โต๊ดเราลากี่โมงคะหกโมงนะคะที่เรามาถึงร้านมันหกโมงนี่วันศุกร์เนาะก็คือเรามาสั่งแล้วตอนนี้แบบได้ได้คิวกี่ตอนไหนนะเขาบอกได้คิวนะประมาณสองทุ่ม
ตอนนี้เวลาหกโมงพอดี บอกว่าตอนสองทุ่ม แต่เขาโทรหา
คือแบบสองชั่วโมงตอนนี้คือขายดีมากร้านนี้มันต้องอร่อยต้องเด็ดแต่ตอนนี้เราสั่งเมนูเป็นสองอย่างเนาะเมนู signature เนาะแต่ถามว่าจำชื่อได้ไหมจำไม่ได้มันมีเมนูแล้วเจ็ดสิบเก้ากับแปดสิบเก้าบาทเนาะพี่สั่งไปอย่างละหนึ่งก็คือสองทุ่มเรามากินกันตอนนี้เราก็
เก้าบาท
ไปเดินเล่นเอ่อสิบป่าหารักกันก่อนเนาะใช่แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะทุกคนค่ะ
เดินรอไปก่อน
Okay.
คนถาตอนนี้พี่ซีคือได้มานั่งอยู่ข้างๆในร้านกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งนะคะตอนนี้พี่ซีก็ได้สั่งไปสองอย่างแล้วว่าเออเส้นเล็กพิเศษกับไม่พิเศษของพี่คือธรรมดาพี่โตก็คือพิเศษเนาะเราก็จะมาชิมกันว่ารสชาติเป็นไงบ้างตอนนี้บอกเลยว่าน้ำซุปคือแบบเปรี้ยวมากเรากินก่อนนะอันนี้แบบไม่ปรุงนะ original พี่โตลองชิมน้ำ
ปรุงก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง
ขอชิมน้ำได้ไหม แต่กินแบบว่าน้ำซุปโอเคนะอร่อยไหมเป็นไงพี่โตเราไหม
ความหอมมะนาว
โอ้โหมะนาวนะมะนาวสดนะ
มะนาวของรสชาติของรสชาติต้มยำอยู่แล้ว
มะนาวน่าจะสดปะ
ใช่มะนาวสดด้วย
โอเคพี่โน้ตชิมดิ ไง แซ่บไหม
ครับมันต้องปรุงก็อร่อยนะนี่ได้ปรุงคืออร่อยมาก
คือขนาดไม่ปรุงใช่ปะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วชอบทานหวาน
เออแต่นี่คือกลิ่นมันขึ้นจมูกมากนะพี่ซีก็คือแบบพี่ซีคือกลิ่นขึ้นจมูกมากทุกคนค่ะพี่โต๊ดชิมเนื้อนะคะนี่เป็นเนื้อเนื้อหมูเนาะ
น้ำหมูเด้ง
เป็นไง อร่อยไหมมีความสดไหมเนื้อหมู
นุ่ม
นุ่มสดไหม
สด
โอเค
อร่อย
ถึงเวลากับพี่ซีแล้วค่ะทุกคนค่ะไม่พี่ขอมาขอมาชิมก่อนนะคะนี่ของพี่ซีก็ยังไม่ได้ปรุงนะพี่ซีก็ต้องถ่ายแบบว่ามือเดียวเหมือนเดิมเนาะสโลแกนของพี่ อืมทุกคนน้ำซุปดีมากมีความหวาน มีกลิ่นเปรี้ยวนิดหน่อย นี่แบบว่า <coughs> ความเผ็ดของพริกก็คือขึ้นเลยนะแบบว่าผักมาเลยอ่ะ โดยรวมน้ำซุปคือรสมากนะทุกคนคือดี ทุกทุกคนไปดูเส้น นี่มีความแบบจับเป็นก้อนอยู่นะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ติดกันเรามาชิมดูนะเส้นยังไงนะร้อนๆนะทุกคน เส้นมีความนุ่มอยู่นะ หนืดหนืดกรุบกรุบ โอเคเส้นโอเคนะทุกคนคือเลิศนะ จะชิมเนื้อหมู ตอนนี้มือสั่นมากเพราะหิวข้าวอ่ะทุกคน ลูกชิ้นหมูมีความสด อืมโอเคเลยนะพี่หมูหมูเด้งนะ
ความนุ่ม
มันมีความแบบเนื้อหมูนุ่มๆแต่เนื้อหมูกี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจแต่ว่ามีความแบบได้กลิ่นหมู หวานๆมีความสดอยู่นะนี่ถือว่าโอเคมาก งั้นว่าเดี๋ยวพี่ซีกับพี่โต๊ดขอกินก่อนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไว้แบบมาจบตอนจบกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะทุกคนค่ะไปค่ะตอนนี้แบบว่าเรากินกันคนแบบกินหมดแล้วเนาะรสชาติเป็นอย่างไรกันบ้างครับตอนนี้คือแบบ
อร่อยมากไม่ต้องปรุงเลย
อร่อยมาก ถ้าพี่นะพี่บอกเลยกันเนี่ยว่าเอออาจจะเผ็ดไปหน่อยพี่เป็นคนไม่กินเผ็ดถ้าใครบอกไม่กินเผ็ดก็ต้องบอกพี่เขาว่าพี่คะ
ต้องบอกแจ้งก่อนได้
เผ็ดน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่รสชาติอย่างอื่นคือโดยภาพรวมคืออร่อยมากแซ่บเนื้อเด้งที่ร้านเขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะมีทั้งแบบเย็นตาโฟแบบแห้งคือมีเยอะมากจะมีเกี๊ยวด้วยมีปลาด้วยถ้าใครอยากกินอย่างอื่นก็
ปลาด้วย
สั่งได้เลยเนาะตามที่พี่ให้ดูไปก่อนหน้าว่า เมนูทางร้านมีทางร้านมีเมนูอะไรบ้างเนาะในภาพรวมพี่สองคนคือแบบว่าไงครับเลิศมาให้ผ่านค่ะกดมือค่ะ yes ป่ะเราไปร้านต่อไปกันดีกว่าค่ะตอนนี้พวกเราขอคนขอเคลียร์บิลก่อนนะคะไปค่ะ
จ่ายตังค์ก่อน
โอเคพี่โตเมื่อกี้เรากินแบบว่าอะไรนะเออก๋วยเตี๋ยวแบบว่า
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
เผ็ดมากตอนนี้คือพี่แบบว่าเออไม่ไหวแล้วเราก็ต้องแบบว่าหาอะไรคลายร้อนเป็นแบบไอศครีมที่ร้านอะไรไม่รู้พี่เปลี่ยนร้านก่อนนะคะพี่แน่ใจไม่รู้อ่านว่าอะไรนะพอดีพี่ก็คือโง่ภาษาอังกฤษก็คืออ่านเอาเองนะอีดอกเนาะนี่เออไซส์ M medium มีช็อกโกแลต premium cream นะคะมีไซส์ medium สามสิบบาทแล้วก็ไซส์ S นี่ค่ะยี่สิบบาทสามสิบบาทก็มี คิว อาร์ code นะคะไปเดี๋ยวพี่ก็คือเดี๋ยวจะส่งแบบว่าเออหน่วยฆ่าตายไปสั่งก็คือเป็นพี่โต๊ดนะคะเราจะเป็นช็อกโกแลตกันนะคะ
คนละสองอัน
คนละสองอันเดียวก็พอละมั้งเอามาชิมก็พอแล้วว่าเป็นอย่างไรเนาะไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะทุกคน
ไม่เอาละ
นี่เลยค่ะพนักงานกำลังบีบไอศครีมลงมาแล้วจ้านี่เลยจ้าเป็นเกลียวๆม้วนๆเลยจ้า
มาแล้วค่ะนี่ค่ะน่ากินมาก ไหนได้มาแล้วพี่โต๊ดเรา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่านะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
มาชิมซิชิมหน้าร้านเลยค่ะอีดอก พี่ฉีกออกก่อนมาอุ้ยดูดหัวเลยดูดหัวเลยมันจะดูภาพแบบว่า สิบแปดบวกหรือเปล่าพอดีพี่คนสิบแปดบวกนะน่าเกลียดปะเนี่ย
เอาเรียก่อน
นิดนึงนะ อืม
เป็นไง
ขอทุกคน บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ขอบอกพี่โต๊ดต่อเลย สำหรับพี่คือมัน feel แบบเออช็อกโกแลต แล้วก็เป็นไอศครีมแค่นั้นเองนะพี่ไม่แต่พี่โต๊ดไม่รู้กันพี่โต๊ดเป็นยังไง
ก็ปกติทั่วไป
ใช่เหมือนช็อกโกแลตทั่วไปเดี๋ยวด้วยแล้วความแบบราคามันแค่สามสิบบาทเนาะ
ราคาไม่แพงสามสิบบาท
แล้วอยู่ในตลาดนี้น่าจะแพงเนาะเรามากินแบบพวกอะไรนะตัวแบบว่า อ่า
ละลายแล้ว
ตลาดละลายแล้วทุกคนตายแล้วเลียก่อนทุกคน หืมสิบแปดบวกปะเนี่ยคนมองหรือเปล่า อ้าว โคนดีมากโคนดีมากพี่โต๊ดเลียโคนหน่อยพี่โต๊ดค่ะเลียโคนหน่อยค่ะ
นะ ไม่เอา
พี่โต๊ดไม่สิบแปดบวกคุณพี่คุณพี่นะคะ
เออกินทั้งโคนไปเลย
อืมโคนดีมากแม่ พี่โต๊ดรีบกินหรือไม่กินหรือไง
กิน
เออพี่โต๊ดกินไปค่ะ มุมมามุมมามา
เลอะละ
อืม ตัวกล้วยก็เหมือน กล้วยไอศครีมทั่วไปนะทุกคนไม่ได้แบบมีความพิเศษอะไรนะ อืม ถ้ารวมเต็มสิบที่ให้สักห้าแล้วกันนะ โอเคอยู่เดี๋ยวพี่ขอไปร้านต่อไปนะครับทุกคนค่ะไปค่ะ พี่ซีก็คือมาถึงร้านต่อไปนะครับทุกคนค่ะใช่ไหมครับพี่โต๊ดต่อไปร้านอะไรดีร้านทะเลดองเนาะกับร้าน
คันจังทะเลดอง
คันจังทะเลดองตอนนี้คือคันเคยมากอีดอกคันเคยมากอีดอกเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านเป็นยังไงบ้างมีแซลมอนมีกุ้งมีปูแล้วก็ อะไรไม่รู้ขาวๆแล้วก็ด้านในตรงนู้น
หมึกแล้วก็
ราคาก็จะเป็นถ้วยนะคนค่ะถ้วยละยี่สิบบาทเป็นกล่องของละแปดสิบมีเซ็ตเซ็ตละยี่สิบเนาะก็จะมีโดมีข้าวมีเครื่องเคียงให้สั่งไปอะไรคะเมื่อกี้
เป็นเซตแซลมอนดองร้อยยี่สิบบาท
โอเคเลิศๆไหนดูเดี๋ยวจะไปชิมกันว่าเป็นอย่างไรนะคะทุกคนค่ะรอสักครู่นะคะ โอเคทุกคนค่ะเมื่อกี้เราก็ได้ไปสั่งแบบว่าเออร้านทะเลดองเราจะมาชิมกันค่ะต้นฉบับแบบว่าคนญี่ปุ่นอย่างพี่ซีนะคะเพราะว่าตอนนี้พี่โตก็คือพักไปก่อนจะหักคอแล้วค่ะ ไม่ได้ดั่งใจคุณพี่เลยค่ะก็คือแบบว่าช้าช้ามากมีข้าวนะคะแบบว่า นิดนึงนี่พอมาเลยจ้ะ นี่ใส่เลย แซลมอนตอนๆนะคะให้ดูในกล้องนะคะนี่แซลมอนเป็นไงคะกรุบกริบนะคะแล้วก็ใส่น้ำจิ้มนิดนึงนี่แล้วก็ใส่นะอีดอกห่อเลยจ้ะนี่
โตเกียวมัม
เข้าปากคุณพี่แล้วค่ะ
รสชาติเป็นไง
ข้าวมีความแข็งนิดนึงอาจจะแบบว่า หุงไว้นานแล้วน้ำจิ้มมีความเผ็ดเปรี้ยวนิดนึงแซลมอนก็แบบ มีความสดอยู่แต่น้ำจิ้มขอชิมก่อนนะ น้ำซอสมานะทุกคน นี่อ๋อ เหมือนซีอิ๊วขาวอ่ะมันจะแบบว่าหวานหวานนิดนึงน้ำซอสโอเคอยู่แต่ว่า น้ำจิ้มตัวนี้อาจจะไม่แซ่บถึงเท่าที่ควรเพราะเน้นเผ็ดไป เราโดยภาพรวมสำหรับพี่ก็คะแนนเต็มสิบพี่ให้สักประมาณสักเจ็ดเจ็ดถึงครึ่งนะไอตัวนี้พี่โต๊ดกินเป็นยังไงบ้าง
กินไปแล้วแต่ว่ารสชาติก็โอเคครับรสชาติได้
โอเคไปแล้วเราต่อไปเราก็จะไปทาน
Okay.
เมนูต่อไปกันดีกว่าทุกคนค่ะไปค่ะ เราอยู่ร้านไหนครับพี่โต๊ส
ร้านพลิกพระรามครับ
ตอนนี้เราจะกินอะไรครับพี่โต๊สเราสั่งอะไรเอ่ยเมื่อกี้
สั่งเป็นเซตรวมข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่เราจะมาชิมกันนะคะว่าเขา import มาจากเชียงใหม่รสชาติจะ
Okay.
แซ่บเหมือนแบบว่าเออไงนะชาวเมืองเชียงใหม่หรือเปล่าพี่โต๊ดต่อไปเราจะเป็นข้าวซอยนะคะมาถึงแล้วค่ะเราจะมาใส่เมนูแบบว่าปรุงเพิ่มนิดนึงนะคะทุกคนกะหล่ำดองนิดนึงนะคะทุกคนนี่กะหล่ำดองนิดนึงพี่อยากกินกะหล่ำดองเนาะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเป็นผักปลาปลายนะคะเดี๋ยวพี่จะมาชิมกันนะคะให้พี่โต๊ดชิมก่อนดีกว่า
Okay.
มีความมันของกะทิมากเลย
อ่าฮะ ถึงต้นตลับเชียงใหม่ไหมคะตอนนี้ถึงเชียงใหม่ยัง
มันของกะทิ ได้เลยเยี่ยมมาก
ใกล้แล้วยังใกล้แล้วยังลงเครื่องหรือยังคะ
ลงแล้ว
ลงเครื่องเอาจิ้มไก่นิดนึงค่ะพี่โต๊ดค่ะขอเชื่อชิมไก่นิดนึง
ไก่ ความหอมมันที่ติด
คุณฟังหกเด้อ ยังไงครับพี่โต๊ด ไก่โอเคไหม
ไก่นุ่ม
อ่าฮะ
อร่อยถึงเนื้อไก่ถึงน้ำจิ้มถึงน้ำถึงเนื้อ
น้ำจิ้มอยู่ โอเคมาเดี๋ยวพี่ต่อเอง ก็คือว่าตอนนี้ชีวิตพี่สู้มากแต่ว่าเครื่องเสียงสู้ชีวิตพี่ยิ่งกว่า <laughs> คือลิขสิทธิ์มาเต็มๆนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ไหนพี่ขอชิมบ้างนะคะ เนื้อไก่นะคะทุกคนค่ะนี่ก็จะประมาณนี้โอ๊ยเครื่องปั่นก็สู้กูยิ่งกว่าอีดอกตายแล้วสู้กูยิ่งกว่าอีดอกตายแล้วเหมือนกูผจญภัยอยู่แบบว่าเออแอฟริกาอีดอก นี่ค่ะทุกคนค่ะ ไก่มีความนุ่มอยู่นะทุกคนมันคล้ายๆกับข้าวหมกอ่ะข้าวหมกไก่แบบของภาคใต้อะทุกคน
Okay.
เดี๋ยวยังไงคุณพี่ขอชิมเส้นก่อนนะคะโอ้ย กรุบกริบมากโอ้ยอร่อยจริงๆเลย <laughs> ยายป้าแอบมองฉัน มองไปก่อนค่ะฉันกินก่อนฉันหิวมากเส้นก็แบบว่ามีความแบบนิ่มนะทุกคนแบบกรุบกริบอร่อยอยู่นะมันมันตุบตุบโอ๊ยถึงเนื้อถึงเครื่องเลยทุกคนโอเคนะตอนนี้คือพี่ถึงเชียงใหม่แล้วนะลงเครื่องแล้วค่ะแล้วก็นั่งรถแดงเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ไปที่เรียบร้อยค่ะก็คืออันนี้ให้ผ่านค่ะหลวงทางร้านนะทุกคนยังมีขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานแกงป่าโอ๊ยพูดแล้วคือหิวไปอีกเลยค่ะแล้วพี่สั่งแค่อันเดียวนะเพราะว่า <laughs> กินไม่หมดแล้วค่ะเพราะว่ากินมาหลายร้านแล้วคืออิ่มจุกมากอีกอย่างนะทุกคนโอ้โหเครื่องเคียงมีให้แบบเยอะมากใครจะใส่ผักใครจะใส่กะหล่ำปีผักกาดดองคือใส่เลยค่ะหยิบได้ไม่อั้นค่ะกรุบกริบค่ะไปร้านต่อไปกันค่ะ
ทุกคนตอนนี้พี่ซีมาถึงร้านยำทุกอย่าง ยี่สิบ บาทกับตลาดจ๊อดแฟร์ของเราค่ะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคะว่าเมนูมันจะปังแค่ไหนค่ะพี่ซีก็คือสั่งสุ่มมาแล้วไม่กี่รายการเราก็จะมาชิมกันว่า ยี่สิบ บาทมันได้เยอะแค่ไหนและอร่อยแซ่บยังไงเนาะแต่ที่นี่บอกให้คร่าวๆคือถ้าจะมากินอ่ะต้องแบบมาจองโต๊ะล่วงหน้าก่อนแล้วเขาก็จะโทรไปหาเราว่าพี่คะถึงคิวแล้วค่ะเราก็จะได้มานั่งกินเนาะแต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูจะเป็นยังไงบ้างไปค่ะโอเคทุกคนก็ถามตอนนี้อาหารเราก็คือมาแล้วเนาะมันจะมีแบ่งเป็นสองอย่างมีระหว่างปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้านะส่วนพี่ซีคือเหมือนเดิมเนาะสโลแกนก็คือดัดจริตอยู่แล้วเราคือดัดจริตอยู่แล้วเราเป็นว่าดัดจริตตีนแดงเราไม่แดกตีนแดงเราไม่แดกปลาร้าเดี๋ยวพี่ก็คือให้เพื่อนชายของคุณพี่ค่ะคือพี่โต๊ดช่วยกินแบบว่าเออปลาร้าให้พี่มาชิมว่าเป็นอย่างไรนะคะเป็นเมนูอะไรเอ่ยเอาอะไร
Okay.
เป็นแซลมอนแล้วกันแซลมอน
ก่อนอย่างแรก แซลมอนเอาไปโอเคไหมแบบว่าโดยภาพรวมโอเคเนาะโอเค
รสชาติได้รสชาติโอเค
นี่ไป จัดไป
Okay.
เป็นไง โอเคไหมกับราคายี่สิบบาทโอเคอยู่เนาะ
อร่อยครับอร่อย อร่อย โอเค
ต่อไปอะไรดี ปูก่อนปูก่อนแล้วหนึ่งอะจัดปูแล้วหนึ่ง นี่ค่ะพี่โต๊ดหน่วยฆ่าตายนะครับปลาร้า เป็นไงมีความสดไหมดึบๆไหม
สดครับสด
โอเคอยู่แซ่บไหมสามรสเหมือนเดิมเนาะตัวตรงภาพรวมคือทั้งสามอย่างพี่โต๊ดชิมไปโอเคไหมฝั่งของพี่โต๊ดเป็นปลาร้า
อร่อยอร่อย โอเคถ้าเป็นปลาร้าคือรสชาติโอเคมาก
โอเคนะ ไป
ไม่เผ็ดมากแล้วก็อร่อย
ต่อไปก็มาถึง part ของคุณซี่แล้วค่ะคุณซี่ก็คือจะกินแบบว่าไม่มีปลาร้าเพราะว่าเราดัดจริตเนาะจริตเนาะโอเคไปเดี๋ยวมอบกล้องให้พี่โตเป็นคนถ่ายต่อค่ะค่ะพี่ซีพร้อมนะคะนี่ค่ะเป็นแซลมอนมาคุณคุณมายี่สิบบาทได้มาแบบว่าสองกรีบดอกสองกรีบดอก มาเรามาชิมดีกว่า กรุบกริบยี่สิบบาท อืม อย่างอย่างไม่ถึงคันอย่าง ยำดีกว่า
ไม่กี่คิว
ยำอ่ะน้ำจิ้มโอเคอยู่นะ น้ำจิ้มรสอยู่มีความแบบเปรี้ยวๆนิดนึงแต่เผ็ดไปนิดหน่อยยำพี่ให้โอเคอยู่นะโอเคอยู่ ต่อไปเป็นกุ้งกว่า นะ กุ้งอ่ะมีความสดอยู่นะแต่น้ำยำอ่ะมันดูแบบหวานๆนะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ต่อไปเลยดี นี่กว่าเป็นอันนี้จะเป็นไข่ปลาหมึกเนาะเรามาลองชิมกัน นี่ค่ะตอนตอนปลาหมึกเนาะ นี่ อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่ามันยังไงมันดูแบบแปลกๆเป็นไข่ยังไงไม่รู้อะ มันมีแบบมีความหวานนะมันไม่ได้แบบสามรสอะนะอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เอาไปเป็นหอยดีกว่าทุกคนเป็นหอยแครง ได้มาสี่ตัวยี่สิบบาทตกตัวละห้าบาทนะทุกคนค่ะ มาค่ะ อืม หอยแครงมีความสด แต่ว่าติดตรงน้ำจิ้มน้ำจิ้มแบบยังไม่แซ่บแต่หอยแครงสดมากเลยนะน้ำจิ้มไม่แซ่บอย่างเดียว ต่อไปเป็นไก่ทอด ชิ้นละสิบบาทสองชิ้นยี่สิบมาชิมกัน อืมไก่ทอดเนี่ย ทอดใหม่ๆเลย ร้อนๆถืออร่อยไหมครับถือโอเคเลยนะ ได้เลย เนาะ ถือว่าโอเค โดยภาพรวมนะคนนะทุกอย่างอะไรยี่สิบบาทนะสำหรับพี่พี่บอกว่าคือกินได้เนาะเราแบบว่าสั่งแบบชิ้นนี้แบบปรับปลายคือแบบมาชิมว่าเออไหนเป็นยังไงบ้างแบบไม่ต้องสั่งแบบทีเดียวตู้แบบสี่สิบห้าสิบอย่างเงี้ยแต่ที่เราจ่ายแค่ยี่สิบบาทเราสามารถแบบกินเมนูได้หลากหลายเนาะ เพราะว่าถ้าแบบใครชอบเมนูยำยี่สิบบาทก็แวะมานะคะทุกคนค่ะไปเราไปร้านต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคนไปค่ะหลังจากพี่ซีแบบว่า รอนานมาประมาณสองชั่วโมงกับร้านมันเผาที่พี่ได้ดูรีวิวมาจากใน TikTok ของคุณพี่นะคะตอนนี้คุณพี่ก็ได้มาแล้วค่ะสองเมนูเมนูแบบ signature แนะนำของเขาแต่พี่ก็คือจำชื่อไม่ได้แต่ตัวนี้ก็คือจะมีแบบว่าเป็นเป็นชีสข้าวโพดสักอย่างเราจะมาชิมกันนี้ก่อนไม่ได้มาสองอย่างเนาะเรามาชิมกันว่าเป็นอย่างไรนะคะทุกคนนี่ค่ะใกล้ๆก็จะประมาณนี้เนาะตอนนี้ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะพี่ซีคือขอชิมทุกคนดูเลยมาค่ะ เปิดกุ วันนี้พี่ไปเอาประมาณสองทุ่มก็บอกว่าไม่มีของแล้วของหมดเกลี้ยงค่ะเพราะว่าคิวเต็มเนาะใครมาหลังสองทุ่มคืออดนะคะวันนี้
มันได้กลิ่นอยู่นะ
ได้แบบ หัวกลิ่นมันอ่ะทุกคนแบบอ่อนๆนะกลิ่นมัน ได้กลิ่นชีสไม่ค่อยจะแรงมากเท่าไหร่นะแล้วก็ได้ความแบบความหวานของข้าวโพดนิดนึง และได้ของอ่ะไอตัวจุดๆๆนี้ที่เขาใส่ในพิซซ่าพี่จำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเนาะให้มีกลิ่นหอมฉุนขึ้นมาเนาะ โดยภาพรวมสำหรับชิ้นนี้สำหรับพี่ว้าวไหมหรอ สำหรับพี่ยังไม่ว้าวมากนะแต่ว่าถือว่าอร่อยไหมก็อร่อยอยู่นะ มีความเค็มมีความอะไรอยู่เนาะเรามาชิมมันต่อไปกันทุกคนค่ะ อันต่อไปของคุณพี่เนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบมีแฮมนะคะ เราก็จะมาชิมเหมือนกันค่ะเขาจะมีชีสข้างแข็งๆข้างบนนี่เพิ่งทำเสร็จร้อนๆนะ อืมว้าวมากค่ะพี่โต๊ดมาแบบว่าใกล้เลยนะขอชิมเลยค่ะ อืม สองตัวนี้มีความใกล้เคียงกันมีความแบบว่า เออแบบว่า นัวนัวมีความแบบว่ามีได้กลิ่นน้ำเกลือนิดนึงแบบว่ากลิ่นเกลือนะกลิ่นเกลือนิดนึง ตัวนี้ก็จะมีความหอมของไอตัวข้างบนอ่ะรสชาติโดยภาพรวมก็ถือว่าโอเคไหมก็โอเคอยู่ ถ้าใครอยากจะลองอยากลองชิมยังไงก็เออแวะมาละกัน ถามว่าพี่จะถามว่าว้าวมากไหมก็อาจจะไม่ได้ว้าวมากถ้าคะแนนเต็มสิบให้ประมาณอยู่สักเจ็ดแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนสำหรับ มันเผาก็แค่นี้นะครับ โอเคกับทุกคนค่ะตอนนี้จากพวกพี่สี่กับพี่แบบพี่โตก็คือเดินแบบว่าตลาดแล้วก็ชิมอาหารต่างๆในตลาดแบบว่า เยอะมากค่อนข้างจะหลายร้านก็คือเหนื่อยแล้วได้เวลาแบบว่าปิดจบ อี พี แล้วก็คือไม่รู้ปิดตรงไหนดีครับทุกคนค่ะด้วยความที่แบบยังไงนะ คนเยอะมากค่ะทุกคนค่ะแล้วคือแบบว่าลำบากเนาะว่าตอนนี้ก็ออกพรบใหม่เกี่ยวกับการถ่ายรูปอะไรต่างๆเนาะตอนนี้พี่โต๊ดคืออาจจะไม่ได้พูดอะไรมากพี่โต๊ดด้วยความที่แบบยังไม่ค่อยไม่ค่อยชินกับกล้องอะไรต่างๆด้วยเนาะเดี๋ยวพี่ขอแบบว่าขอพูดเองละกันง่ายๆจบเนาะเอาว่าทุกคนเมื่อกี้จากร้านอาหารพวกพี่พี่กินมาประมาณสามถึงสี่ร้านถึงห้าร้านหกร้านอะไรกันแล้วแต่เนาะคือร้านยำยี่สิบบาทถือว่าโอเคไหมสำหรับพี่คือว่ารสชาติก็ค่อนข้างจะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสดีกว่านะเพราะความแบบว่ามันพูดไม่มันแบบว่าเออแบบไม่เห็นปากมันยังไงเนาะร้านยี่สิบบาทถามว่าอร่อยไหมมันก็นิดนึงเนาะก็แบบกรุบกริบอาหารก็ปลาที่ว่าก็ชิ้นสองชิ้นเอาไว้ชิมได้เนาะเออแบบว่า กรุบกริบเออเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงก็มาชิมเอาอะไรอย่างงี้เนาะส่วนก๋วยเตี๋ยวก็ถือว่าเลิศมากสำหรับพี่ก๋วยเตี๋ยวโอเค แล้วก็อ่ามันเผามันเผาถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันกรุบกริบเนาะสองชิ้นเจ็ดเก้าแปดเก้าก็เอาเลิศเลิศอยู่ตามรีวิว TikTok แล้วก็ไอศครีมสามสิบบาทก็ช็อกโกแลตก็เหมือนช็อกโกแลตธรรมดาก็เออได้อยู่เนาะราคาถูกแล้วก็มีอีกนะครับพี่โตพี่ก็ค่อนข้างจะลืมแล้วพี่กินไปเยอะมากแล้วก็อ๋อ มีแซลมอนมาแซลมอน
แซลมอนดอง
แซลมอนดองเนาะร้อยยี่สิบบาทนั่นก็ถือว่า
มีตัวข้าวอะไรนะ
โอเคอยู่แซลมอนดองก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็มีข้าวซอยข้าวซอยถือว่าใช้ได้โดยภาพรวมทั้งหมดเราไปกินมาวันนี้ก็ถือว่าเด็ดเลยเนาะคือให้รายการแต่ว่าด้วยความที่แบบเออตลาดตลาดจ๊อดแฟร์เราไม่ได้มีแค่แบบร้านดีอยู่แค่นี้เนาะยังมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบว่าร้านเด้งดงเล้งแซ่บเนาะพวกพี่ไม่ได้มาเพราะว่าตอนนี้ตลาดมันกลับมาบูมแล้วคนเยอะมากแล้วก็มันถ่ายยากมากแบบว่า อี พี นี้ถือว่าเลิศอยู่นะโอเคถ้าใครสนใจก็สามารถจะแวะมาได้เนาะสามารถลงเออลงรถไฟฟ้ามาที่สถานีนะ
สถานีพระรามเก้า
พระรามเก้าพระรามเก้าก็เดินข้ามในเซ็นทรัลมาเลยว่าใครจะมาทางแบบว่าตึกทีทาวเวอร์ก็ได้เดินมาหาทางเข้ามาเลยเนาะส่วนรถก็มีที่จอดหลายโซนมากในห้างก็ไปศึกษาตามราคาเหมือนที่เคยเคยบอกมาในก่อนคลิปก่อนว่าเออแบบราคาเท่าไหร่ก็ควรไปศึกษาเอาหาที่จอดรถเอาเนาะแต่ถ้าพี่บอกให้มารถไฟฟ้าสะดวกกว่ารถประจำทางเนาะมันก็จะไม่ต้องหาที่จอดรถที่สำคัญคือเดินทางสะดวกด้วยนะครับทุกคนไป อี พี นี้เราจบกันแค่นี้อ๋อแล้วเจอ อี พี หน้าเพราะ อี พี นี้คุณพี่สู้ชีวิตที่สุดและที่เคยถ่ายมาคือยากมากมาก อี พี หน้าไปกันก่อนครับทุกคนค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ